มาดูภาพรวมสภาพอากาศบ้านเราภาคใต้ยังต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างนะคะจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะติดตามกันได้ในสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านภาคใต้วันนี้ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ส่งผลกระทบมากที่สุดในเหตุการณ์นี้ เตือนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากประมาทไม่ได้ เพราะตอนนี้ดินรับน้ำไว้มากแล้ว มีฝนเข้ามาเพิ่มเติมอีก เกิดน้ำท่วมได้ง่ายๆค่ะวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในทะเลจีนใต้ตอนล่าง จากเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างประเทศมาเลเซีย ออกไปที่ทะเลอันดามันตอนล่าง จะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และมีฝนหนักที่กระบี่ตรังและสตูล ต้องติดตามสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิด แม้อาจจะไม่แรงเท่ารอบที่แล้ว แต่ก็ประมาทไม่ได้ค่ะสำหรับอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พี่น้องชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับพื้นที่ตอนบนลมหนาวอ่อนกำลังต่อเนื่องทำให้มีหมอกเพิ่ม ฝุ่นละอองสะสมตัวได้มากขึ้นวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า พื้นราบ 19-35 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นและหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นอีกเล็กน้อย พื้นราบ 18-34 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียสภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ระหว่างวัน 21-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นอีกเล็กน้อย วันนี้ 23-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย ระหว่างวัน 22-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 40% ของพื้นที่ เป็นฝนหนักถึงหนักมากที่สุราษฎร์ธานีลงมาถึงนราธิวาส ตั้งแต่สงขลาลงไปคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 30% ของพื้นที่ เป็นฝนหนักที่กระบี่ตรังและสตูล ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำจะยังมีผลกระทบต่อพื้นที่ภาคใต้ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้เต็มวันอีก1วันนะคะ กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกครั้งในข่าวค่ำ NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ